การก้าวเข้าสู่ยุคปัจจุบัน ล้วนเป็นผลมาจากการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้งของระบบการศึกษา การศึกษาพิเศษไทยหัวใจนำทาง เราพร้อมจับมือไปด้วยกัน สร้างความท้าทายใหม่ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม และนโยบายที่มุ่งพัฒนาผู้เรียนเป็นสำคัญ โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล จังหวัดนครราชสีมา เรามีความพร้อมที่จะมุ่งยกระดับคุณภาพการศึกษา ให้ครอบคลุมในทุกมิติ ด้วยผู้บริหาร ครู และบุคลากรมืออาชีพ โรงเรียนนครราชสีมาปัญญานุกูล จังหวัดนครราชสีมา เป็นโรงเรียนสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก บนเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สาม งาน สามสิบห้า ตารางวา แบบพักนอนประจำ และไปเช้าเย็นกลับ จัดการเรียนการสอนแก่นักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และบุคคลออทิสติก โรงเรียนมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ภายใต้หลักปรัชญา แสงสว่างนำทางชีวิต สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ ควบคู่การมีทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามวิถีพอเพียง ภายใต้การบริหารงานของดอกเตอร์อรอินทร์คลองมิ่ง ผู้อำนวยการโรงเรียน แบ่งโครงสร้างการบริหารออกเป็น หก กลุ่มงาน ได้แก่ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารกิจการนักเรียน กลุ่มบริหารทั่วไป และกลุ่มอำนวยการ บริหารงานแบบมีส่วนร่วม มุ่งผลสัมฤทธิ์ความสำเร็จที่กลุ่มเป้าหมาย ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูและบุคลากร เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ และพัฒนาตนเอง สู่ครูมืออาชีพ โรงเรียนจัดการศึกษา ตอบสนองนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ เรียนดีมีความสุข โดยแบ่งผู้เรียนออกเป็นกลุ่มส่งเสริม กลุ่มพัฒนา และกลุ่มดูแล เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนครอบคลุม สาม ทักษะ ได้แก่ ทักษะพื้นฐานทางการเรียนรู้ ทักษะการดำรงชีวิตหรือทักษะชีวิต และทักษะอาชีพ ครอบคลุม แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ส่งเสริม สนับสนุนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โดยจัดการศึกษาในระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งเน้นให้สร้างห้องเรียนแห่งความสุข คือกุญแจแห่งความสำเร็จ นำนโยบาย Learn to Earn ขับเคลื่อนด้วยภาคีเครือข่าย ทั้งสถาบันการศึกษาของรัฐและเอกชน ร่วมบันทึกข้อตกลง เพื่อขับเคลื่อนการส่งเสริมอาชีพเพื่อการมีงานทำให้แก่ผู้เรียน เสริมสร้างทักษะให้ผู้เรียน สามารถนำความรู้ไปสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว มีทักษะการดำรงชีวิต และทักษะการประกอบอาชีพ สอดคล้องกับการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นอกเหนือจากการจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะในด้านต่างๆ ยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเรียนรู้ตามศักยภาพและความสามารถ โดยยึดหลักผู้เรียนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ โดยนำแนวทางการจัดการศึกษาแบบสองภาษา ตามแนวทางการจัดการศึกษาวันดอปมาใช้จัดการเรียนการสอนให้แก่นักเรียนในระดับประถมศึกษา ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดทักษะที่จำเป็นและมีความสุข ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลที่เป็นเครื่องมือสำคัญในกระบวนการจัดการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ รู้เท่าทันสื่อในสังคมไทย สามารถปรับประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตอย่างมีคุณภาพ มิติด้านการเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยของสถานศึกษา ภายใต้จุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนจัดสภาพแวดล้อม อาคารเรียน แหล่งฝึกประสบการณ์ให้มีความปลอดภัย มีแหล่งเรียนรู้อย่างหลากหลาย จัดบรรยากาศหอนอนเปรียบเสมือนบ้าน ที่มีพ่อครูแม่ครู ดูแลอย่างใกล้ชิด ให้ผู้เรียนมีความสุขและปลอดภัย การบริหารงานแบบมีส่วนร่วม โรงเรียนได้รับการสนับสนุนในการดำเนินงาน จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน นำโดยประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มุ่งส่งเสริมและประสานภาคีเครือข่าย เข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ เกิดผลงานเชิงประจักษ์ ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างรอบด้าน กินอิ่ม นอนอุ่น และมีความสุข ความสำเร็จที่เกิดจากการมุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษา คณะครู และบุคลากร มีผลงานโดดเด่นเชิงประจักษ์ เป็นต้นว่า ได้รับการประกันคุณภาพการศึกษาระดับดี รางวัลชนะเลิศ และเหรียญทองโอเบกอวอร์ดระดับชาติ ประเภทสถานศึกษา และครูผู้สอนยอดเยี่ยม ด้านวิชาการ ด้านบริหารจัดการ และด้านนวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนการสอน รางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่น สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ รางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับสามดาวสพท โล่รางวัลพลังขับเคลื่อนการสร้างการเปลี่ยนแปลง ขยายโอกาสการจ้างงานคนพิการอย่างทัดเทียม รางวัลครูดีศรีโคราช คนดีศรีย่าโม ผลงานโดดเด่นของผู้เรียน รางวัลชนะเลิศ การแข่งขันเลขคณิตในชีวิตประจำวัน สำหรับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ยังบาริสต้าแคมป์ระดับประเทศ รางวัลเหรียญทองแดง การแข่งขัน หุ่นยนต์กู้ภัย กิจกรรม Show and Share สองพันยี่สิบสี่ สิ่งประดิษฐ์สมองกลฝังตัว และนวัตกรรมอาหาร ภายใต้มูลนิธิเทคโนโลยีสารสนเทศ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันสะกดนิ้วมืออเมริกัน เอ เอส แอล ครั้งที่ แปด ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา รางวัลชนะเลิศ และเหรียญทองรวมอันดับหนึ่ง การแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนกลุ่มการศึกษาพิเศษ สถานศึกษาสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม สี่ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้รับรางวัลชนะเลิศ สามสิบสี่ รายการ รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง สิบหก รายการ และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง สิบสี่ รายการ ผู้เรียนผ่านการคัดเลือกเข้าศึกษาต่อในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง และระดับปริญญาตรีอย่างต่อเนื่อง สร้างความภาคภูมิใจให้แก่ตนเองและครอบครัว ความสำเร็จที่เกิดขึ้นจากการมุ่งมั่นพัฒนาของผู้บริหาร ครู และบุคลากร ที่ยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ดำรงชีวิตอยู่ในสังคมอย่างมีความสุข